ลุงวิ่งมาเรื่อยๆ มาเห็นดวงอาทิตย์กำลังจะพ้นทิวไม้แล้ว เห็นสวยดีก็หยุดถ่ายคลิปสักหน่อย เพราะวันนี้บรรยากาศปกคลุมไปด้วยเมฆครับ เมฆคลุมหมดเลยด้านหน้า ตอนนี้มาทุกด้านแล้ว โอ้ มีพระมาบิณฑบาตด้วยครับ นี่ป่าข้าวโพด ตรงด้านโน้นเป็นเทือกเขาพนมดงรัก แต่เมฆปกคลุม เอ้ย หมอกปกคลุม ก็เลยมองไม่เห็นครับ ลุงก็มาหยุดถ่ายคลิปเพราะเห็นสวยดี แล้วจะวิ่งต่อนะ ก็มีพระท่านมาบิณฑบาตด้วย ดวงอาทิตย์ มาวิ่งไม่ได้เตรียมอะไรมาใส่บาตรแหละ ลุงพีจะวิ่งต่อไป พระท่านบิณฑบาตครับ สาธุครับ